หน้าหลักบันเทิงดารา พราด้า ธันย์สิตา ขอเป็นเรื่องส่วนตัวคบ ท่านอ้น ไม่โอเค แฟนนางงามแซวเล่นเป็นเรื่องสนุก คนซวยคือตน เผยแพร่ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 21:47 น.ปรับปรุง วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 21:47 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ 11,835 พราด้า ธันย์สิตา ไม่โอเค แฟนนางงามแซวเล่นกันเป็นเรื่องสนุก ลั่นตนเป็นแค่สามัญชน ขอเป็นเรื่องส่วนตัวคบ ท่านอ้น หรือไม่บอกตอนนี้มีแฟนแล้วอยากเล่าเดี๋ยวเล่าเองเป็นเรื่องฮือฮาในแวดวงนางงาม เมื่อมีแฟนคลับนางงามส่องเห็น ท่านอ้นวัชเรศ วิวัชรวงศ์คอมเมนต์ พูดคุยกับ พราด้า ธันย์สิตา ดิลกอนันต์สกุล สาวงามลูกครึ่งฮังการี มิสแกรนด์ลำปาง 2024 และรองอันดับหนึ่งมิสโกลบี้ 2024 จนเมื่อมีภาพพราด้าโพสต์แสดงความยินดีกับณวัฒน์ อิสรไกรศีลที่ออฟฟิศ MGI และณวัฒน์เองก็ยังได้โพสต์คลิปท่านอ้นมาเยือนที่ออฟฟิศทำเอาแฟนนางงาม แตกตื่นเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีแซวเล่นกันมากมาย วันรุ่งขึ้นพราด้าได้โพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวว่า กลายเป็นเรื่องตลกกันไปเลย เอาจริงนะ เห็นคอมเมนต์ทั้งหลายบอกเลยว่าทำร้ายกันสุดๆ วิจารณ์ อะไรก็ระวังหน่อยนะคะ คนซวยคือหนูนะคะ แต่ขอความกรุณาคุยกันเป็นเรื่องสนุกปาก แต่คนเดือดร้อนคือนี่ค่ะ รวมถึงพราด้ายังไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนๆ ก็ยังมีแฟนนางงามเข้ามาแซวอีกงานนี้ พราด้าจึงขอชี้แจงให้ชัดขอร้องไม่ใช่เรื่องเล่นที่จะมาแซวกันแบบนี้ คอมเมนต์อะไรกันก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะบอกเลยนะ ทุกคนคือทุกคนคุยกันเป็นเรื่องเล่นแต่มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ อันนี้ซีเรียสเลย จะพูดจะอะไรจะมาหยอกบางที่มันไม่ใช่เรื่องที่เอามาเล่นได้นะ ทุกคนด้าขอร้องเลยนะ อย่าพิมพ์คำว่าทรงพระเจริญได้ไหม มันไม่ใช่คำพูดที่เอามาใช้กับด้า ด้าเป็นสามัญชน ทรงพระเจริญไม่ใช่ของคนทั่วไปของเจ้าของราชวงศ์นะคะ ฉะนั้นจะคอมเมนต์อะไรระวังหน่อยนะจะอยู่ดีไม่ว่าดีจะซวยกันกันจะซวยชนะ ใครพิมพ์จะบล็อกแล้วนะ มีแฟนแล้วแต่ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่จะไม่เล่า ลั่นอยากเล่าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเล่าเอง มีแฟน มีแล้วค่ะ เล่าหน่อย ไม่เล่าหรอกมันเรื่องของด้า ทำไมด้าจะต้องมาตอบทุกคนด้าก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบไหม เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวพวกเธอไม่มีสิทธิ์จะมาโกรธถ้าด้าจะไม่พูด เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันคือชีวิตส่วนตัวทุกคนไม่มีใครชอบหรอกที่คนอื่นมายุ่งกับชีวิตส่วนตัวของเรา เราจะทำอะไรก็ได้ มันคือชีวิตของเรา เขาคือคนคนหนึ่งเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ฉันเลือกเข้าใจว่าเป็นคนของสังคม แต่แล้วยังไงแฟนฉันไม่ใช่คนสังคมนี้ทำไมจะต้องเอาเขาเข้ามายุ่งเกี่ยว เราคบกันแบบสบายใจ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าได้รู้เดี๋ยวก็ได้รู้เอง วันหนึ่งถ้าเขาอยากจะบอกเดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้เอง หรือถ้าด้าอยากบอกด้าก็บอกเองนี่ไม่บอก เพราะด้าไม่อยากบอกไง แค่นั้นแหละ